มันบริมือได้ โอ้โหโอ้โห โอ้โห
นั่งพวก จักเหนือไม่ได้
ลูกหวกหมดเลยนี่หวกกบทั้งหมดเลย
ได้เมื่อได้นะ
สบายดีพี่น้องสบายดีเฮาไปอยู่ในซ่องอัน
ฮึกกี่เล็ก
Sopha สาวบางพีนเด้อพี่น้องเด้อ ตอนนี้กาสาว Sopha กับเอื้อยกำลังไปสอน ไปสอนอยู่ตามทงไร่ทงนาพู้นแหละ หลังจากที่เฮาอัน แปลงแยงแปลงหยังแล้วแล้วก็สิไปสอนเลย ตอนนี้ก็เป็นบรรยากาศยามแลงเด้อเฮาไปสอนนี่สอนตอนแลง ไปนำกันสามคนมื้อนี้นะสิไป
มานี่มันใกล้ๆเนาะเฮ้ย
เลาะสอนตามทงไร่ทงนาไปเลย เอาไปลุ้นนำกันเลยว่ามื้อนี้นะที่เฮาไปสอนนะสิได้หรือสิได้หยังแหน่ สิได้บ่หรือว่าบ่ได้ จูเฮาไปนำกันมีสามคนเด้อมี Sopha แล้วก็มีเอื้อยมีอ้าย เพิ่นแบกแยง อ้ายเราเป็นปลาดงเนาะเป็นมาได้หลายปีแหละแล้วก็บ่ฮู้ว่ากินยาหยังจั่งสิเซาเราไปปัวหลายบ่อนแล้วก็แต่ก็ยังบ่ดีหั้นนะถ้าว่าพี่น้องมีอัน
มีภูเขา
ฮู้มีหรือว่าฮู้ยาดีก็แนะนำให้เด้อพี่น้องเด้อ
นี่ได้หมัดอันนี้ใส่นี่ หมัดแล้วบอก
ห้วยบ่อนนี่บ่บ่อนพระลานหินนี่สมัยแต่กี้เนาะเขาสาว Sopha กับพ่อกับแม่หรือหมดเอื้อยหมดน้องตอนที่เพิ่นมีกอกนี่มาอาบน้ำอยู่บ่อนนี่แหละ มาอาบน้ำมาซักเครื่องอยู่บ่อนนี่ฮะ
งาม บอดงาม
นี่แถวบ่อนนี่แหละอันมาอาบน้ำมาซักเครื่องเนาะสมัยตะกี้ตอนบ่ ตอนบ่ทันมีนะเนาะบ่ทันมีกอก บ่ทันได้มีน้ำบาดาล สาว Sopha กายังทันอยู่เด้ออาบน้ำห้วยเด้อเพราะว่าตะกี้ฮะ น้ำบาดาลน้ำก๊อกนะที่เขามาถังยังบ่มี ก็มีได้แต่ว่ายังบ่มีเงินถังก็เลย เที่ยวมาอาบน้ำห้วยนี่แหละ ตื่นเช้ามาแล้วก็มาอาบหรือว่าตอนแรกก็หลายๆคนก็มาอาบตอนนี้นี่แหละหลังบัดนี้ก็ หลังจากที่มีอันน้ำห้วยแล้วก็บ่ได้พากันลงมาอาบอีก แต่เก่าเขาเอิ้นมันมีชื่อวังบ่แต่เก่า
มาสิเป็ด
วังขี้เป็ด เขาเอิ้นวังขี้เป็ดเนาะ คือเอิ้นวังขี้เป็ด
มันอยู่ใส่บาทแล้วก็เบิ่งสิเป็ด
เออ
เขาพาเอิ้นแบบนั้นเลย
เขาพาเอิ้นไปนั่นเนาะ
ที่เขาพาเอิ้น
ตอนนี้เขาก็มาหอดทงไห้ทงงานเลย
ปล่อยสักหนาลายแล้วเป็น ปล่อยได้ได้อีกเขาบ่ปล่อย หัวบ่แซง
ก็บังเดือตี้นี่ มีหมาอยู่บ่
เด้มาก็มีเด้อพี่น้องเอ้ย
โอ้หมาก็มีได้
มันมาแล้วเอานี่
คันหมดบ่หลายได้
บ่มีดอก
สุดก่อนนะมาเอาหมดหลายได้
ฮะ
แต่กับอ้ายเพิ่นสิสอน
อืม
นะ
ปักแหวนก็มีด้วยนะ
ขึ้นทางไหนขึ้นทางไหน
พูดแล้ว
ขึ้นผู้บ่
ย่างไปโหลด
ป้าแต่สิได้แล่นก่อนแล้วนั่น
ย่าง
ตอนนี้นะ กับไม่
อ่าอย่าลืมเกิบเด้อ
ถึงบ้านนี้
ว่ามา
มาจะดอก
เดี๋ยวว่าขึ้นรถลืมเกิบเนี่ย
สอนลืมก็ได้
เคยได้ขึ้นรถปลดเกิบค่ะ
ว่าสอนลืมก็ได้โอเคนะ เดี๋ยวคุณรถเลยกลับเอาก็ได้
มาดู
ได้เลยเลยก็ได้
สมัยแต่กี้พี่น้องกับบัตกี้ดอกกะประมาณสี่ห้าปีขึ้นหลังสาว Sopha เคยได้เคยขึ้นรถไทยแหละปลดเกิบ บันหอนเทือนหลักกะห้าเกิบ หักกะลง
ใจดีนะ ละ
ฮะ
ใจที่บนหัวได้
มามามาลองแยงใหม่ มาอยู่บ่
มายืดทำได้ค่ะ
มันกระปู
เอาของไป
ได้แล้วบ่ รุ่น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 นำกันบัตรทำอิฐ
นะ เอ้ย ก่อนจะของนะ
กบกบ
กบเก็บไว้
อ๋ออันนี้บ่คอลูกหัวกบค่ะ
อันนี้แล้วอันนี้แล้ว
อ๋อนี่เด้อพี่น้องนี่ลูกหัวกบนะ
โตแบบนี้เขาเอิ้นโตกระปูพี่น้องเอ้ย
<laughs> บ่บางคนอาจจะโอ้นี่นะนี่
กระปูเอามาทอดกินเนาะ
โอ้ยเอาจะรับเนาะ
ไม่ใช่กูเด้อ
บัตรแรกแหกมันพี่น้องลูกหัวกบนี่ก็ตัวใหญ่ละ
อ้วนเอาในนี่ก็ได้แหละนี่นี่เนาะนี่น้อย
ใครไหม
บัตรแรกแหกมันพี่น้องลูกหัวกบได้เลย
นั่นเนาะ
ได้เลยเนาะ
เอออยู่
ดาวเมียนบ่ได้นะ ดาวบ่ได้อัน
จอดรถกัน
ได้นั่น
เดี๋ยวพาไปก่อน
ถอนก่อนถอน
ยังน้อยๆก็มี เดี๋ยวก็แม่นบ่บุญหรอ
แม่
แม่นบ่นี่
แม่
บ่ลูกบอกแค่หน้า
เอาเลย
ไป
นี่แหละ
ตัวน้อยแล้วไปเดี๋ยว
ลงไปเอาเลย
แลเหนียวเอาบ่เด้อ
เอาก็ลงของแค่นั้น
เหนียวเอาบ่เด้อ เหนียวเอาบ่เด้อ
นี่ว่าลูกขวกจัดการมันเลย
นี่
เขาอีนางดอกถิ่มมัน
ปะ
อีนางก็เขียดหน้าแล้ว
นี่เหนียวนี่ล่ะเหนียวก็ออกแดดไป เออบ่บอกไม่อยู่ก่อน แหวนจะเก็บเอาเลยเนาะ เดี๋ยวมาเด้ แหวนเด้อเมื่อไปหลัง
เราสอนแตะพุ่นเลยมา
คอยนี่ก็ได้เออย่างรถจ้ะย่างรถ
เสียงผาดังหึมๆเลย
ว่าสิเป็นป่าเลย ป้าหลับเออเหนียวลายใช่ไหม
คุณป่าน
เหนียวบ่
โอนมาเลย โอนมาโอนมานั่นนั่นนั่น
เพื่อ
วิทย์ลาก็ไปนั่งน้ำในยุคด้วย
วิดแล้ว
เห็นเห็นอยู่นี่
เห็นอยู่บ่
มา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 
อืม
เก็บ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 มันจะทำนะ
ตัว
เก็บโลดเหนียว
อืม
ฮะ
อ่าเนี่ยบ่
ตัว
จากตัวอีสัก
ตัวอีส
ตัวอีสักก็บ่เอา
อืมคือเคยเห็นเขาว่าเหนียวเลยนี่ค่ะ
เหนียวยาวๆบ่
บ่กล้านะบ่เคยกิน อันอันนี้นะบ่ฮู้ว่าเอิ้นว่าหยังเนาะเขาเอิ้นก็บ่ฮู้คือกันบ่กล้าไปกิน
เนาะ
เฮาสิเอาเก็บเอาแต่ลูกฮวกกบ
เอาไว้
อืม
นี่เอาแม่อยู่ดีนะมาเฮ้ย เก็บไว้เหนียวเลย
อันนี้เขียดตะแอกเอาไปใส่เบ็ดคันว่าใส่เบ็ดเนาะ มันบ่ทันฮอดยามมัน
เฮ้ยเดี๋ยวนี้ที่ น้ำออกไหม ไปตั้งร้านอย่างนี้ กินได้ไหมจ๊ะ แม่เวลาบวช
สิได้อยู่บ่เนาะมื้อนี้เนาะ
ได้ดอก
อันนี้อันเข้าลงสอนนี่สิได้อยู่บ่
ได้
มีบ่
เออเออ ไปทางไหน
โอ้ยจริงยุบยุบยุบ
เดี๋ยวไปเรียน
ป้าจริงยุบยุบยุบ
อืม
จะยังยุบ จะยังยุบป้า ป้าคือหนัก หนักยังเนาะ ถึกอยู่ได้ ได้อยู่นี่
ทั้งเดียวทั้งหัวพี่น้องเอ้ย
มีเหนียวแน่แล้วก็มีลูกฮวกแน่ เฮาสิเอาแต่ลูกฮวกกบเด้อลูกฮวกอัน เขียดหน้านะเฮาบ่ได้เอาลูกฮวกเขียดหน้าแต่ลูกฮวกกบ
เบิ่งเหนียวเลย
หมดเลย
ไว้เลยไม่ได้นี่
ตัวนี้น้อยน้อยนี้ตัวนี้น้อยนี้สิเป็นลูกอันลูกฮวกเขียดหน้าลูกผักแหวนนี่งามอยู่บ่ โอ้ยอดใหญ่เด้อผักแหวนนี่น่ะ
เอาเลย
ยอดใหญ่เสย ในระหว่างถาเขาเจ้าเอื้อยเขาเอื้อย
ไปเพิ่งมาก่อน
ในระหว่างถาเขาเจ้าสอนชาว Sopha กะ สิเก็บผักแหวนไปนำ
หากันนี่นะ
นะ
เพิ่งหากันนี่นะ
อืม
เพิ่งมาหาซอยมันนี้นะ
งามงามผักแหวนนี่นะ นี่
แม่เนาะใคร
เด้เขียวๆโอ้หญ้าบ่แม่นตกกะเนาะคิดว่าเขาเจ้าตกกะ
ลาลาพี่เลย เป็น
ขึ้นพูเลยบ่
อือหือ
ถ้าผู้เขาจะไปขึ้นบ่อนของกวางพูเด้อเพราะว่าบ่อนนี้เป็นคันนา เป็นยุ่มๆยับอยู่บ่
นี่เดี๋ยวนะยกเข็นเขาเลย ไปเลย นี่คือมันก็ไม่ได้มากเลย
เรียกกระปู นี่เป็นลูกกบ กบกบ
นี่มีตะบินแล้วเนาะ มันมา
มาประมาณเลย
แยงตะวิดเปิดแยงใหม่พี่น้องมานเลย บ่ได้มานแต่อันลูกขวกเด้อ เอามานขี้งัวขี้ควายนำ นี่ <laughs> นี่เป็นแมงเหนียว
นี่ล่ะ
นี่ มันกระปูกระปู
เอามากระโปรง
ผู้ชมยังไม่ได้จำมา
บ่บ่ส่วนน้องตัวนี้ก็น่ากวนเอาตัวนี้
เอากระปู
กวนเอาน้องตัวนี้
อันนี้คือแม่นบ่ ตัวใหญ่ให้เนาะ
อันนี้สอนบัตรยาวไหม
แว่นนะกำลังป่งนี่ มียอดงามแล้วก็ยอดขี้ลายพร้อม ไปก่อนเขาเอื้อยขึ้นเลย โอ้โอ้โอ้
เก็บ
เหยียบน้ำ นี่ ปลาตัว ตัวใหญ่เลย อันนี้แมงตับเต่าหรอวะบ่แม่นแม่งยังก่อนนี่
ใช่
กระสาน
โอ้แม่
งอก
แม่งยังก่อน
แม่กับเต่าน้อยแหละ
แมงตับเต่าน้อย แมงนี่แมงนี่เขาไปสอนตัวนั้นเนาะ
มาถึงลายกันลายเนาะ
อืมบัดลายก็ลายเด้อบัดน้อยก็น้อยเก็บไป ลูกหวกนี้มีลูกหวกกบแล้วก็ลูกหวกมีลูกหวกกบแล้วก็ลูกหวกอิหยังก็
อ่า
ลูกหวกเขียดหน้า
เก็บเรื่อง
อันนี้แม่นบ่บัดนี้
เออแม่นแม่น โอ้โอ้
เฮาจำแนกสาว Sopha จำแนกออกยากเลยเพราะว่าบ่ฮู้ สอนนี้อันเป็นการสอนทำอิฐเนาะเป็นการสอนที่ว่าแหกหมานแหกหมานปีนี้แหละ ปีนี้ตกกับปีนี้กำลังสิสอนเป็นเทื่อทำอิฐเลยพี่น้องแล้วก็เปิดแยงใหม่ <laughs> แยงก็แล้วแบบมันหมานเลยเฮาเอามาสอนนะ นี่ ถือว่าพอได้อยู่เด้อ ว่าเฮายังบ่ได้เอาสอนได้สอนไปต่ออีก งัวตัวยังใหม่ๆเป็นการสอนอันปีทำอิฐเด้อแม่น เป็นการสอนปีอันปีนี้แหละสอนทำอิฐ
มือถืออิด
มือทำอิฐ แย่งกลับมาเปิดใหม่มือทำอิฐเลยมือแล้วแบบมันหมานเลย
โอ้ฉันเห็นแล้ว
ขี้ขี้ควายยังเป็นขี้ควายใหม่
อ่ะ
ยังมีกลิ่นทึ่งๆอยู่
แม่
อืมได้เลย สาว Sopha อยู่ตั้งแคมก็ไหลกุ้งไปนำอ่ามันไหลลูกฮวกไปนำ บอกผิดว่าถูกแน่เนาะ
เด็กพ่อ
ฮะ
เด็กก็
<laughs> เด็กกระตอ
ถือก็ได้เด็กก็
แต่ญาติกัด
ลงลงลง
ทางแคมนี่กะผักแว่น เบิ่งเอาเบิ่งผักแว่นบนนี้อีกก่อน ผักแว่นก็เห็นบนได้ก็เก็บบนนั่นเลย เอาเมื่อกินเอาเมื่อกินกับแกงหน่อไม้ เอามากินแกงหน่อไม้พี่น้องได้หลายจ้ะ
ที่เลย
ปลาตกน้ำ
ไป
ไปซื้อนอกทาง
โอ้ยไปเหยียบใส่ปูเขาเลย
แม่นบ่แม่นว่าสิใส่ แม่นว่า
กระตามเนาะหัวก็กูหัวเลย เมื่อไรก็ทอดกินปูเลย
อืม อืมแมงเหนียวเนาะ
น่ารำคาญจริงๆเนาะ
รับลงเลยใช่แหละ
ว่าเป็นทั้งแคม
ไก่บนเกาะ ป้า กับบุกองไม่ใช่เหรอ
ไปทั้งแคมนี่เห็นโลด เออนี่ธงนี่
บ้าเลย
เดี๋ยว พวกที่มาโทรศัพท์
เราจะใส่แบบง่ายๆจะพูด
อย่าสูงแท้ ขึ้นมาใส่
เฮ้ยเดี๋ยว
เอาบอกก็
จับไปแล้วบ่
มา มาเลยค่ะ เด้อ เด็ก ถูกแล้ว
เด้
คือจะเหยียบได้ไหม
เตะน้ำ
น้ำใช่อีก
น้ำ
เอาสอนสุดหนาว แม่น
อืม
นี่ยังไม่ผู้สอนดิ
ปั๊มขึ้นนะ นั่งลูกพวกคือรักก่อน
จับเหนือไม่ต้องแซงเลย ยุดยุดมือค่ะแบบ
ถึงหรือเปล่า
โอ้ยยืนเลย ไปเลย
ขึ้นมา ขึ้นมา
อืม อืม จับไปมันโยหานะ วิ่งไปดูแม่ อ่ะมันจะไปใช่ป่ะดิพี่ ขอแคม เก้ออีก
กล้าขึ้น
ไปเลย
ดึงขึ้นเลย โกงเมียก็ได้ ไม่ใช่อีน่าสนุกเลย
บ่มี กินนี่คือว่าติงเพิ่นมาเบิ่งมันบ่มีหยังคิดว่าถูกลูกกบหรือว่าคิดว่าถูกกบหรือว่าถูกปลา
มาเจอลูกกู คือถึกแม่กบ
แม่กบติลูกมันถึกอยู่นี่นะ
ทั้งเมื่อยพี่น้องเอ้ย
นักอันนี่ นักขี่เพื่องนักขี่งัวนี่ก็บ่แม่นง่ายเลย
หมด
เขี่ยหาตามขี้งัว นี่กระปูหน่อย เอาไปกินกับตำบักหุ่ง
อืม
นี่เอาไปกินกับตำบักหุ่งอันนี้เอาไปกินกับตำบักหุ่ง
ของของดำ ก็ก็ก็ แหละ ของตา เด้
อันนี้นะมันตายแล้วชาว Sopha คิดว่ามันยังเป็นอยู่บ่แม่น มันตายแหละ จัวสิสอนลบไปลบมาบอลให้หน้าให้นี่แหละให้ใหญ่ๆนี่เพราะว่าเห็นอยู่เด้อันนี้น้ำมันมีแต่โดนแหละให้เทิงนะบริสอนเพราะว่าน้ำมันหักกระตกใหม่แหละบริสอนหักกระสอนเท่านี้แหละสอนลบไปลบมาก็พอได้เก็บอยู่ อันนี้เป็นบรรยากาศยามแลงเด้อพี่น้องเด้อ ฝากกะครึมๆคล้ายคือฝนสิตก อันนี้สอนพากลางเนาะ
หาคอออกเลยแหละ
พาขอบบ่ เดี๋ยวพากลาง <laughs> กลางข้อขอบ ว่าบันนี้ถืออยู่ได้นี่บันนี้
หลายตัวเลยนะพี่น้อง
ยุบยุบยับยับ ประชาชนว่าผ่าสอนประมาณเนาะ นี่นะ
หาขี่แฉนง
<laughs> โอ้นี่เดี๋ยวนี่มีแต่ลูกหัวกบปัดเลยนี่ ทั้งที่นี่ ปลาตกบัดนี้ได้ได้บัดนี้ หัวสิเมื่อแล้วแห้งเห็นให้ได้
ทำพระได้เป็นยังถือพี่น้องเอ้ย
แม่
พี่ตาขี้หอด
ตกมาเดือนหกแล้วพี่น้องอันบางคนก็ตกกะเลย บางคนก็ยังเนาะแต่นาสาว Sopha นี่บ่ทันได้ตกเด้อ นาผู้อื่นนะบางคนก็ตกเลย กะก็ยาวเลยแต่ว่า บางคนก็ยังพันตกเนาะคันว่าเฮาตกเฉพาะปีนี้ ถ้าพ้นมานี่เฮาสิได้เกี่ยวอันเกี่ยวข้าวตากฝนถ้าว่าเฮาตกหลายเฮาดำแล้วมันลังแต่ว่าเฮาก็เกี่ยวข้าวบ่ได้ตากฝนเนาะ คันข้าวตากฝนนี่มันสิยาก มันสิกินบ่แซ่บนะถ้าว่าเฮาตากบ่แห้ง เอื้อยเพิ่นก็เลยตกกะอัน ซาเอาเพิ่นว่า เวลาเกี่ยวจังบ่ตากฝนจังอันข้าวมันจังบ่เปียก โอ้อันนี้เป็นกระปูพี่น้องเอาได้อยู่บ่นี่ อุ้ยบ่ทันจ้ะมันเข้าหูเลย เบิ่งตัวนี้เบิ่งตัวนี้ ตัวนี้กำลังสิเข้าตัวนี้ เบิ่งเบิ่งเบิ่งชาว Sopha สิลองมึงเด้อมันมันบ่ได้มือได้ โอ้โหโอ้โห โกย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  โอ้มันยังอ่อนอยู่กระปูนี่นะนี่ ยังอ่อนอยู่ ขับมาบัดถึกเนาะมื้อหน้ามาขับขับเอา
เป็นข้อขี่
เอากระปูนี่
คำคำมากบนข้อขี่นี่แหละ ปูเดี๋ยวเมื่อขอทอด
ทอดหรือว่ากินกับตำบักหุ่ง อาหารแบบบ้านๆเนาะเอาเข้าบ่ได้
ทอดกันจำแก้ว
นี่ ป้าตัวบัดนี้แห้งหลาย
โอ้ตัวนี้แหละตอนกูชิปบ
<laughs> เสียงผาดังเอื้อยเพิ่นย้านเด้อ
ตัวนี้ได้ตกสีน้ำเงินไว้
ตัวน้อย
ใหญ่แต่ทางที่เบิดเลย
กระปูเฮาก็เอาเด้อเอากระปูเฮ็ดเมนูหยังก็แซ่บเด้ขั่วก็แซ่บ ตำกินกับบักหุ่งนี่แฮ่งแซ่บเลย เป็นอาหารพื้นบ้าน
เห็นลาบกับปูแซ่บ
ลาบก็ได้บ่
ได้
มื้อหน้าชาว Sopha ใช้เอื้อยลาบกระปูให้เบิ่งเด้อเพราะว่ายังบ่เคยกิน ลาบดิบบ่ลาบสุก
ลำดิบ
ลาบดิบ อ้ายเพิ่นนี่นั่งเจ็บเลยเพราะว่าเจ็บอันประดง ย่างหลายเลยเจ็บ กระปูตัวนี้ก็อยู่ในหูสลอนสลอนอยู่แต่ว่าอันบ่ได้ดอกเขาบ่ได้ถือเสียม
ตัวนี้แหละ โทรศัพท์ทีมปิดบ่อยู่เฮือนน่ะ
บรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนาพี่น้อง เนี่ยไปบนเขียวๆนะบ่แม่นอันกาเด้อแต่เป็นหญ้าหญ้าที่ความป่ม หญ้าที่ความป่งพี่น้องชาว Sopha แนมเบิ่งบิดก็คิดว่ากา เลยผัดบ่แม่นเป็นหญ้าเด้อ เฮาสอดขึ้นมาเทิงเลยให้เพิ่นมีแมงดาเนาะ แมงดาน้อยบ่ตอดบ่
ตอนนี้
เอาจับซะ ตอดเอื้อยแค่นี้คะแนนจะตอดน้อง <laughs> เอื้อยบ่เจ็บเอื้อยใหญ่แล้วเนาะ มองนี่นะอัน ผักแว่นกำลังสิขึ้นพี่น้องเอ้ยผักแว่นกำลังป่งเพราะไม่หาก็มีน้ำเด้ ตก แรงคำมาแล้วก็คันเฮาออกมาให้มาหน้านี่ มันสิได้ออกมาหน้าก็ได้ยินเสียงกบเสียงเขียดพี่น้องเอ้ย เสียงเขียดฮ้องแอดแอดอยู่ นี่ก็คือธรรมชาติที่ชีวิต ชีวิตบ้านนอกพี่น้องเอ้ย ว้าพุ่นน่ะขาวสลานอยู่ลูกฮวก บ่มีอิหยังเลยติ พุ่นน่ะป้าตัวสามสิเก็บเนาะว่าสิยาแล้วก็แห้งหลายแห้งเห็นหลายบัดนี้จักสิเฮ็ดอะไร นอนนี่แหละมื้อนี้
นั่นล่ะ
ค่ำมาค่ำมาเพิ่นแห้งเห็นพี่น้องเอ้ย คือสิได้นอนนี่แหละตอนแรกนี่ มื้อเช้าจังเมื่อ
นอนจับลูกฮวก นอนเผาลูกฮวก
ลูกฮวกหมดเลยนี่ฮวกกบทั้งหมดเลย มีหนาไปสอนอยู่หน้าอีก
มีหน้าก็มี
มื้อนี้ค่ำเลยว่าสิไปสอนฮอดหน้าแต่ว่าได้อยู่นี่ก็เลยจนค่ำเลยมื้อหน้าอีก
อยู่หน้าไผพี่น้องเอ้ยบ่ฮู้หนหน้า
มื้อหน้าถ้ามีอีกก็ <laughs> อันนี้อันนี้นะไปสอนอยู่หน้าเขาเจ้าเด้อ
แต่บ่ฮู้หนหน้าเจ้าหน้าไผ
เขาบ่ให้เด้อเขาให้สอนเขาบ่ได้ให้
ทางไปแต่บ่ฮู้หน้า
สอนได้แล้วก็บ่อยากเมื่อพี่น้องเอ้ยบัดนี้ค่ะ แต่ก็ได้เมื่อแหล้วเนาะมันค่ำมันมืดแล้วอันนี้เราสอนอีกจักหน่อยแล้วเราก็สิเมื่อเพราะว่าตะเว็นนี้เริ่มสิตกดินแล้ว
ละ อย่าไปเถอะอย่าออกนี่
ตะเว็นกำลังตกดินพี่น้องเอ้ย เราก็สิได้เมื่อเด้อก็ก่อนสิเมื่อก็ได้ล้างแยงก่อนเนาะ เราสิล้างแยงก่อน
อย่าไปไป
ภาพอันธรรมศาสตร์ยามแลงๆพี่น้องตะเว็นก็สิตกดิน ของชีวิตชาวนา ทำอิฐชาวทำอิฐชาว Sopha ว่าสิเอาหมากเดืออยู่เทิงนี่แต่ว่าอันมันค่ำเลยสิบ่ได้เอาเนาะเราก็สิได้เมื่อเพราะว่าอันนี้นะตะเว็นสิตกดินเราสิได้เมื่อก่อนพี่น้องเอ้ยแล้วลูกฮวกเราก็ รายได้เติบได้ เราบ่ได้ใส่น้ำเด้อมันสิเป็นผักแหวนผักแหวนได้น้อยหนึ่ง
มันแม่นเพราะว่าคุณ
อืม อันนี้เขาสอนล้ำไปล้ำมาก็ได้ได้เติบนะแต่ลูกฮวกกบ กระปูได้หลายบ่
ของนะ
เบิ่ง ไผออกพามันให้เขาเบิ่งนี่
ก็ โต ใครกับข้าไปได้พี่น้องเอ้ยเจ็บของ
อืมกระปูกับเดี๋ยวพอดีได้เต็มของเลย มื้อนี้เปิดแยงใหม่ถือประมาณอยู่เด้อ ได้ได้ได้ลูกฮวกจนลงจนลงทาง มื้อนี้นะสาว Sopha กับเขาเอื้อยนะมาสอนค่ำแล้วพี่น้องเอ้ยคันแม่นมาสอนแต่เว้นนะแฮงสิได้หลายกว่านี้เพราะว่า เขากวนกลับไปกลับมาเด้แล้วมันก็ อยู่ทั้งแคมนะลูกฮวก อันนี้เขาได้ อันนี้เขาก็ได้พอกินแรงแหละสอนมื้อกินแรงพี่น้องเอ้ย อันนี้ก็แม่นบรรยากาศเฮาไปสอนมื้อเนาะก็คือคืนม่วนแบบนี้แหละชีวิตอยู่บ้านนอกพี่น้องหาเช้ากินค่ำบ่ว่า แบบนี้แหละชีวิตชาวนาพี่น้องเอ้ยคันแม่น ฮอดยามนาแท้นี่ก็เฮาสอนแล้วก็ หมกกินอยู่ในให้ได้บรรยากาศกว่านี้ อันนี้เฮาสิมาเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินอยู่เรือนเด้อ มารีวิวบอนเคยอาบน้ำอีกครั้งหนึ่งพี่น้อง นี่สมัยน้ำห้วยมากพากันมาหลินน้ำเซ้ยนะตอนยังน้อยบ่รู้จักหยัง อันนี้เอิ้นว่าวางขี้เป็ด ไปสอนอีกาอันเฮาไปสอนทำอิฐเนาะทำอิฐของปีนี้กะมานแหงก็เป็นแหงใหม่เลยเอาไปสอนนะ มื้อนี้นะสาว Sopha สิบ่ได้เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินให้เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อเพราะว่า เนื่องจากว่าสาว Sopha บ่มีไผอัน ไผจับกล้องเด้ไผติดในกล้องนะถ้าว่าถ่ายก็เฮาใส่ไฟโคมมันสิมืดหั้นนะแล้วก็ พี่น้องเบิ่งก็สิบ่แจ้งคักก็เลยว่าบ่ได้ถ่ายเด้อบ่ได้ถ่ายตอนเฮ็ดกินให้เบิ่ง ถ้าได้อันไฟมาใส่ในกล้องสาว Sopha จังสิเฮ็ดกินให้เบิ่งเด้อ ฝากพี่น้องเป็นกำลังใจให้สาว Sopha เด้อเพราะว่าตอนนี้นะสาว Sopha ก็ใกล้สิผ่านกฎแหละ ว่าสาว Sopha เฮ็ดคลิปมานี่ ฮอดอันได้ปีปลายหั้นนะแล้วก็ YouTube มันเพิ่มกฎไป ไปเป็นชั่วโมงอีก ยังอีกพันพันกว่าชั่วโมงจังสิผ่าน เป็นกำลังใจให้สาว Sopha เด้อพี่น้องเด้อ แล้วก็ขอขอบอกขอบใจเนาะพี่น้องที่ติดตามสาว Sopha ตั้งแต่ต้นพู้นแหละจนถึงปัจจุบันว่าสิเป็น เอฟ ซี เก่าแล้วก็ เอฟ ซี ใหม่ สำสำหรับวิดีโอนี้สาว Sopha สิขอตัวลาไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อ พบกันใหม่ในวิดีโอหน้า บ๊ายบาย